สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำกล้วยฉาบเนยรสเค็มกันนะครับสำหรับใครที่มีกล้วยออกเยอะๆนะครับ วันนี้เราก็มาแปรรูปทำเป็นกล้วยฉาบเนยรสเค็มกันนะครับ เอาไว้ทานกันเพลินๆเวลาดูหนังดูละครดูซีรีส์ก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะทำไว้สำหรับเป็นเบสนะครับ ที่เราจะเอาไปปรุงรสเป็นรสอื่นๆนะครับ อย่างเช่นรสปาปริก้าพิซซ่าบาร์บีคิวแบบนี้ก็ได้นะครับ ทำให้มันหอมเพิ่มขึ้นแล้วก็อร่อยมากขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับ อย่างแรกก็จะเป็นกล้วยดิบนะครับ เราใช้กล้วยน้ำว้านะครับ วันนี้ประมาณหนึ่งหวีครับ ต่อไปเป็นใบเตยประมาณสิบใบเราหั่นเป็นท่อนนะครับ เราจะเอาไปทอดพร้อมกับกล้วยเพื่อให้มันเพิ่มความหอมนะครับ ต่อไปเป็นเนยสดชนิดจืดหนึ่งร้อยกรัม น้ำเปล่าสองร้อยมิลลิลิตร แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชาครับ ต่อไปเป็นน้ำสำหรับแช่กล้วยไม่ให้ดำนะครับ เราใช้น้ำประมาณสองลิตรครับ มะนาวสองลูกครับ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ขั้นแรกเรามาทำน้ำเปล่าสำหรับแช่กล้วยกันก่อนนะครับ สูตรนี้จะทำให้กล้วยเนี่ยขาวจั๊วะไม่ดำ แม้แต่เราเอามาฝานทิ้งไว้แล้วมันก็ไม่ดำนะครับ ใช้น้ำมะนาวนะครับ ใส่ไปทั้งเนื้อทั้งน้ำทั้งเปลือกเลยนะครับ ประมาณสองลูกครับ แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะครับ จากนั้นเราก็คนให้ให้เกลือละลายนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ปอกกล้วยเลยนะครับ เราใช้วันนี้เราเป็นกล้วยที่เพิ่งตัดมาใหม่ๆนะครับ ยางมันก็เลยจะเยอะนะครับ เวลาเราปอกเราก็จะมีน้ำเตรียมไว้สำหรับล้างยางด้วยนะครับ วิธีการปอกก็คือตัดหัวตัดท้ายนะครับ แล้วก็กรีดเป็น สองถึงสาม ส่วนก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆแงะเปลือกออกนะครับ ของ daddy เนี่ยจะใช้มีดช่วยดันนะครับ มันจะทำให้เลาะเปลือกออกได้ง่ายขึ้นนะครับ พอเลาะเปลือกเสร็จแล้วเราก็นำไปแช่น้ำเกลือน้ำมะนาวได้เลยครับ แบบนี้นะครับ เรากรีดเป็น สองถึงสาม ส่วนก็ได้นะครับ จากนั้นเราใช้มีดแล้วก็ใช้มือหัวนิ้วโป้งเนี่ยช่วยดันด้วย มันก็จะแงะเปลือกออกได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วแต่ความถนัดเลยนะครับ ใครจะใช้นิ้วแกะก็ได้นะครับ กล้วยดิบเนี่ยมันจะแกะออกยากนิดนึงนะครับ ใช้นิ้วงัดแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ พอเราแกะได้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปแช่น้ำเกลือครับ แล้วก็น้ำมะนาวนะครับพอแช่ไว้ประมาณสักสิบนาทีนะครับ เพื่อนๆก็เอาไปล้างน้ำเปล่าออกสักหนึ่งรอบนะครับ เราก็จะได้กล้วยที่มันขาวจั๊วะแบบนี้เลยนะครับ ถึงแม้เราจะเอามาสไลด์ออกไปแล้วนะครับ มันก็ยังขาวอยู่ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราทำน้ำเกลือนะครับ ใส่น้ำลงไปสองร้อยมิลลิลิตรนะครับ แล้วก็ใส่เนยสดชนิดจืดหนึ่งร้อยกรัม ตามด้วยเกลือ หนึ่ง ช้อนชาครับ จากนั้นเราก็เปิดไฟกลางๆนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายแล้วก็เข้ากันดีนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราพักทิ้งไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็มาสไลด์กล้วยนะครับ สไลด์ไว้เป็นเยอะๆเลยก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะสไลด์ไปแล้วก็ทอดไปก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ สำหรับ daddy นะครับ daddy จะสไลด์ไว้เป็นถาดเลยนะครับ เพื่อเวลาที่เราเอาไปทอดเนี่ย มันจะได้เร็ว แล้วก็เราสามารถเลือกชิ้นลงทอดได้นะครับ เราจะทอดชิ้นที่หนาก่อนนะครับ พอใส่ลงไปครบแล้วเราก็จะใส่ชิ้นที่บางไปทีหลัง เพื่อที่มันจะได้สุกพร้อมกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราเทน้ำมันลงกระทะนะครับ วันนี้ daddy ใช้ประมาณหนึ่งลิตรนะครับ แล้วก็ตั้งให้ร้อนเลยนะครับ สังเกตว่าถ้าน้ำมันร้อนนะครับ ไอของน้ำมันเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นตรงๆนะครับ จากนั้นพอน้ำมันร้อนแล้วเราก็นำกล้วยลงไปทอดได้เลยครับ daddy จะเลือกชิ้นที่มันหนาๆก่อนนะครับ ลงไปทอดก่อนแล้วจากนั้นเราก็เอาชิ้นเล็กๆเนี่ยใส่ตามไปทีหลังนะครับ เวลาสุกมันก็จะสุกพร้อมกันนะครับ ทอดไปเรื่อยๆจนกล้วยเริ่มกรอบนะครับ พอกล้วยเริ่มกรอบแล้วเราก็ใส่ใบเตยลงไปครับ ใบเตยนี้จะช่วยให้กล้วยของเราเนี่ยหอมใบเตยขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับ พอกล้วยกรอบทุกชิ้นแบบนี้แล้วนะครับ ฟังเสียงว่ามันกรอบแบบนี้นะครับ เราก็ใส่น้ำเกลือลงไปครับ ใส่ประมาณหนึ่งกระบวยถึงสองกระบวยนะครับ เพื่อนๆลองทอดสักกระทะหนึ่งก่อนแล้วลองมาชิมนะครับ ถ้าได้รสที่ถูกใจแล้วเราก็จะตวงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเราก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับ จนเสียงซ่าเนี่ยมันเงียบไปนะครับ เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ เวลาใส่น้ำมันไอ้ใส่น้ำเกลือลงไปนะครับ เพื่อนๆระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะครับ เราจะเบาเป็นไฟกลางก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยใส่น้ำเกลือลงไปนะครับ ทอดเสร็จแล้วเราก็เอามาสะเด็ดน้ำมันบนกระดาษซับมันนะครับ แล้วพักทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับ กล้วยของเราก็จะกรอบแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วยนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆทอดสักหนึ่งกระทะนะครับ แล้วก็ลองเอามาชิมดูก่อนนะครับ ว่าเราชอบความเค็มประมาณไหนนะครับ ถ้ามากไปเราก็ลดลงนะครับ ถ้าน้อยไปเราก็เพิ่มได้นะครับ แต่ถ้าใครจะทำเป็นเบสนะครับ สำหรับไปทำเป็นรสชาติอื่นๆ เราก็ไม่ควรจะใส่เยอะนะครับ ใส่สักหนึ่งกระบวยก็พอนะครับ เพราะว่าในพวกผงพิซซ่า บาร์บีคิว ปาปริก้า พวกนี้มันก็มีความเค็มอยู่แล้วนะครับ เราเอาใส่สักเค็มนิดๆก็พอนะครับ จากนั้นเราก็รอทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ พอเย็นแล้วเราก็ใส่ถุงมัดปากเก็บไว้ได้นานๆได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะเอาไปใส่ผงปาปริก้า บาร์บีคิว พวกนี้นะครับ เราก็สามารถโรยผงได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ถุงเก็บไว้ได้ครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กล้วยฉาบเนยรสเค็มนะครับ ทำง่ายๆทานเพลินๆนะครับ เอาไว้ ทานเวลาดูหนังดูซีรีส์หรือว่าทานเวลาขับรถไปไหนก็ได้นะครับ เก็บไว้ได้นานด้วยนะครับ แล้วก็เราแบ่งเป็นถุงเล็กๆไว้หลายๆถุงก็ได้นะครับ เวลาทานเราก็ทานทีละถุงมันมันจะได้ไม่ทำให้ถุงอื่นเนี่ยมันมีความชื้นแล้วก็โดนอากาศนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ